ชีวิตก็ติดขัด การเงินการงานก็ติดขัดไปด้วย สิ่งนี้อาจเกิดจากกรรมเก่า หรือเจ้ากรรมนายเวรตั้งแต่ชาติที่แล้ว หรือไปบนบานศาลกล่าว แล้วลืมแก้บน หรืออาจพลาดพลั้งไปกล่าวว่าสิ่งที่มองไม่เห็น จุดธูปสิบหกดอก เพื่อเป็นการขอขมากรรม เพื่อให้ชีวิตที่ติดขัด ดีขึ้นและราบรื่นขึ้น หากใครมีชีวิตที่ไม่สมหวัง ทำอะไรก็ติดขัด ลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ ชีวิตอาจจะเปลี่ยนแปลง และอาจจะดีขึ้นภายในพริบตาก็ได้ค่ะ แต่ในขณะกล่าว ท่านต้องมีสติ และมีความอยากขอขมาจริงๆ สำนึกผิดจริงๆ หากใครถือฤกษ์ถือยาม ให้ใช้เป็นวันพฤหัส และทำการสวดมนต์หรือขอขมากรรมก่อนเที่ยง จุดธูปสิบหกดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ และตั้งจิตอธิษฐานกล่าวตามนี้ อัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเรา ทุกพระองค์ รวมทั้ง องค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ซึ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี แม่พระคงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีตชาติ ให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกัน ในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไปด้วย อานุภาพ พระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตา และประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง และแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนที่ดี มีคุณธรรมอยู่ในศีลธรรม เข้ามาช่วยเหลือ มาอุปถัมภ์ค้ำชูข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 หลังจากทำพิธีเสร็จแล้ว แนะนำขอให้ท่านไปหาทำบุญอะไรก็ได้สักอย่าง เสร็จแล้วท่านกลับมากรวดน้ำตรงที่ท่านได้ปักธูปไว้ บอกกล่าวบุญที่ได้ทำแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าของกายสังขารของตัวเองด้วย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธี ขอให้สิ่งที่ทุกคนได้ทำในวันนี้ เห็นผลทันตา และมีชีวิตที่ดีขึ้นกันด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ